สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ Jiaranai Fish Farm อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับการเลี้ยงปลาหางนกยูงใน EP ที่ 33 แล้วนะครับผม ซึ่งใน EP นี้นะครับผมจะมาอัปเดตวิธีการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงนั่นเองนะครับ ก็จริงๆการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายๆสบายๆมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากเลยก็คือแค่ ถ้าเกิดให้พูดแบบอย่างง่ายที่สุดเลยก็คือแค่จับตัวผู้ตัวเมียมาอยู่ด้วยกันแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่ามาพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ รวมถึงวันนี้จะมีอัปเดตทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์ปลาไปด้วยในตัวนะครับผม อันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทรงนะครับ แต่ว่าจะเป็นการพัฒนาสีใหม่ๆเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มา ทดลองทำให้ เพื่อนๆพี่ๆดูกันเลยด้วยตอนนี้นะครับผม โดย ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเพาะพันธุ์เป็นสาย Blue Dragon นะครับผม แต่แน่นอนว่านะครับ คือปลาหางนกยูงนะครับ มันเนื่องจากมันคลอดลูกนะครับ เป็นตัวนะครับ แล้วมันก็ปฏิสนธิภายในนะครับ การที่เราจะเอาตัวเมียสายอื่นๆนะครับ มาใส่ในคอกที่เราเพาะด้วยนะครับ มันก็ ถือว่าทำได้นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่คลอดลูกเรี่ยราดจนแบบว่าปนกันอยู่แล้ว แค่เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแยกไปคลอดนะครับสำหรับสายที่เราจะพัฒนารวมถึงลูกในสายนั้นเองด้วยนะครับ ที่เราจะทำการเพาะพันธุ์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูเป็นสาย Blue Dragon นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมน้ำนะครับ ผมก็เตรียมใส่อะไรพวกนี้ใส่ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นตู้เป็นอ่างเป็นไหกระมังหม้ออะไรได้หมดนะครับ ขอแค่รองรับภาชนะได้นะและเป็นภาชนะที่รองรับน้ำได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับพื้นที่เพาะนะครับ ผมว่ามันไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ ก็เราอาจจะเป็นอันนี้นะครับ50 ลิตรนี่อาจจะใหญ่ไปนะครับ แล้วก็อาจจะแบ่งครึ่งนะครับ เป็นแบบสัก20 ลิตรซอยไปนะครับ คือกั้นให้มันไม่มาผสมข้ามกันแค่นั้นพอ แต่ว่าคือด้วยความที่ผมยังไม่มีเวลามากั้นมาอะไรนะครับ ผมก็จะ เพาะในนี้ไปก่อน ก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึงขั้นตอนการเพาะพันธุ์คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราค่อยไปลงมือทำกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เตรียมภาชนะใส่น้ำแล้วเราก็เตรียมพ่อแม่พันธุ์มานะครับ แล้วก็ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราตักใส่น้ำเก่านะครับ อย่าลืมปรับอุณหภูมิปลานะครับ พอเราตักมาได้ปุ๊บ เดี๋ยวผมตักมาให้ดูด้วยเลยนะครับ สักครู่ครับผม เดี๋ยว ชึบโอเคสักครู่นะครับ ซึ่งผมก็ตักมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาจริงอันนี้ผมเพาะไปผมลงเพาะเรียบร้อยแล้วนั่นแหละครับแต่ว่าตักขึ้นมาเป็นแบบว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพี่ๆกันอีกทีนึงนะครับสายนี้นะครับก็เป็นบูดากอนนะครับก็จะเห็น ไม่รู้จะเห็นไหมเดี๋ยวผมสับกล้องแล้วก็เอามาให้ดูอันนี้เดี๋ยวพูดแนะนำก่อนนะครับ ก็ จริงๆนะครับผมจะใช้เต็มที่นะครับจะเป็นตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย3ตัวนะครับก็ อันนี้ตักเกินมานะครับตัวเมียผมคัดไว้แล้วก็เอามาไว้ใน อ่างนี้ก่อนแต่เดี๋ยวผมสับออกนะครับก็ผมจะใช้ ตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย3ตัวนะครับถ้าเกิดเป็นปลาวัยรุ่นนะครับที่มันยังแบบฟิตๆอยู่นะครับแบบว่ายไล่ไล่ไล่ได้เต็มที่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวผู้1ต่อตัวเมียไม่เกิน3นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นปลาสั้นนะครับผมก็จะใส่ตัวผู้เยอะหน่อยนะครับถ้าเกิดมันเป็น super short นะครับเป็นตัวเมียที่สั้นมากๆครับก็เอาตัวผู้ที่เป็นตัวยาวนะครับจับลุมมันไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายที่เป็นตัวปกตินะครับแล้วเป็นปลาที่มันคึกๆหน่อยเป็นปลาวัยรุ่นนะผมก็ตัวผู้แบบตัวที่เด็ดที่สุดนะครับแล้วก็ไล่จิ้มตัวเมียหลายๆตัวได้นะครับก็เป็นผู้1เมีย3ก็ได้หรือว่าจะเป็นเพาะเป็นผู้1เมีย2แล้วก็สลับเอาตัวผู้นี้เวียนไปเรื่อยๆทุกเมียอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ถ้าเป็นปลามันคึกนะครับเราก็ใส่ตัวเมียเยอะหน่อยได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปลา short body ผมก็จะลดปริมาณตัวเมียลงหรือว่าจะเพิ่มอัตราส่วนตัวผู้ขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวสับกล้องมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาที่ผมคัดเอาไว้ตัวผู้ตัวเมียนะครับช่วงนี้ก็จะมีแต่บูดากอนนะกำลังเห่อครับ ก็ อันนี้ก็จะมีตัวเมียสายอื่นที่ผมเอามาไขว้พัฒนาด้วยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ คือผมใส่อยู่เดิมจะเป็นตัวเมียนี้นะครับที่ผมคัดไว้คัดกระโดง คัดหางเอาไว้กระโดงตัวเมียนั้นมัน กระโดงมันแบบว่าแจ่มมากผมเลยคัดมาไว้ทำนะครับ ส่วนตัวเมีย อีกตัวนะครับก็เป็นตัวนี้คือมันจะเห็นว่ามันท้องแล้วก็คือท้องกับตัวผู้ตัวนี้ก็คือผมเอามาเพาะ ได้ระยะแบบว่านานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับที่ เข้าตาผมก็เลยตักขึ้นมาไว้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะแยก เดี๋ยวผมก็ผัดตัวเมียตัวนี้ไปแยกคลอดนะครับแล้วก็ เอาไปอาจจะผัดตัวเมียอื่นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเกิดผมเอาตัวเมียนี้เพราะเนี่ยตัวเมียนี้มันใกล้จะคลอดแล้วเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับพี่ๆคือมันเป็นรูปทรงกล่องแล้วมันก็แน่นตับมากๆผมจะแยกเมียไปคลอดนะครับ แล้วผมก็เนี่ยสับตัวนี้มาเพาะต่อ เนี่ยฮะ แต่ปลามันยังเด็กนะครับ ตอนถ้าเกิดเราเพาะแล้วเราเลี้ยงรวมกันมานะครับ เราอาจจะไม่เก็บลูกคอกแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ชัวร์นะครับว่าลูกนั้นเป็นมีน้ำเชื้อจากตัวผู้ตัวที่เราคัดนั่นเองนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสอดแทรกไปนะครับ เดี๋ยวผมจับตัวเมียนี้ไป แยกคลอดด้วยเลย ก็ ผมก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ เหมือนเราแบบว่าเอาตัวเมีย คือปลามันจะไม่ได้คลอดพร้อมกันทุกตัวนะครับ ก็มันก็จะแบบว่า ผัดกันคลอดนะครับ เราก็หมุนตัวเมียมา หมุนหมุนหมุนประมาณ 2-3 ตัวเนี่ยครับ ปลามันก็จะได้แบบว่าไล่ได้เต็มที่ คือตัวเมียในพื้นที่เพาะมันก็จะไม่ได้มาก แต่ว่ามีเมียให้คลอดตลอดเวลานะครับ เราก็มีหมุนปลานะครับ มาคลอดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เราก็มีปลาส่งตลอดนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้นะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ ถ้าเกิดรุ่นน้องนะครับ เจอรุ่นน้องที่สวยกว่า ผมก็จะ ผลัดตัวผู้นี้ออกแล้วเอาปลารุ่นน้องที่สวยกว่ามาแทนนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้ตัวที่สวยที่สุดทำตลอดประมาณนั้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยปลาลงเพาะ ในอ่าง ของมันกันเลยนะครับ อ่างเพาะผมก็ จะมีพืชน้ำเนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้ทุ่นเมลากานะครับ ผมเผลอเอามาใส่ไว้ เดี๋ยวย้ายที่ไปก่อน นี่ ก็มันจะมีเศษใบไม้อะไรตกลงไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นน้ำใหม่เรียบร้อย เคยเห็นนี่นะครับ มี สาหร่าย คือพอดีช่วงนี้มันขี้เหล็กมันร่วงเยอะมากนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้มีสาหร่ายผมใส่ไว้ พลูด่าง ก็ตามคลิปนั้นนะครับ ที่ผ่านมาก็คือการใช้ต้นไม้นะครับ สาหร่ายใส่เพิ่มออกซิเจนในน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พลูด่างนะครับ ดึงของเสียในน้ำออกนะครับ ไปแล้วก็เราก็ตักทรายลงไปนะฮะ พอผมจะเอาตัวเมียนั้นไปแยกคลอด เมียไหนเนี่ยมันมืดๆนะครับ ก็เรามองไม่ค่อยเห็น ตัวเมียก็สำคัญมากนะครับ เราก็คัดให้ตรงสเปคพอนะครับ นี่ก็ผู้หนึ่งเมียสาม จุกๆ เพราะมันก็อย่างที่ว่านะครับ มันเป็นปลาวัยรุ่นครับ มันก็จะฟิตนะครับ มันก็จะว่ายไล่ อย่างทั่วถึง นี่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆไป แยกคอตัวนี้ด้วยเลยนะครับผม ไปครับ โอเคครับ เอา เมียสาวงามคนนี้มาแยกคลอดนะครับ อันนี้ผมเตรียมที่เอาไว้ให้และ โล่งๆอยู่คนเดียว วิธีการแยกคลอดก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ผมเอาไม้น้ำกับ ไม้น้ำกับตะกร้ามาใส่เช่นเคย แล้วเดี๋ยวผมลดระดับน้ำหน่อย แค่นั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็มาอัปเดตวิธีการเพาะง่ายๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ไหนๆแล้วก็แวะดูปลากันหน่อย นี่ฟูเรนครับ ของนี้ประมาณ3 สัปดาห์ได้แล้วนะฮะ ก็กำลัง วัยกำลังโต อันนี้ นี่พวก Gold C2 นะครับ อันนี้ ตัวนี้ทีเด็ดเลย รอโตอย่างเดียว ขอให้ร้อนนี้ไม่ร่วงพอฮะ ดู แวะดูปลากันหน่อย นี่นะครับ ผมคิดว่า น่าจะเดี๋ยวเอาพ่อแม่พันธุ์ พอดีนี้ผมย้ายมาพักไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวย้ายไปเพาะต่อ แต่แบบที่มันเต็มแล้วผมอาจจะไม่ได้ เก็บลูกต่อแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นนะฮะ นี่เริ่มโตแล้ว ใครรอโกซีทูอยู่ใกล้มาแล้วฮะ เพราะลูกมันเริ่มตัวใหญ่แล้วนี่ อีกไม่ถึงเดือนก็พร้อมย้ายบ้านครับ ตัวโกซีทู โอเค ไปครับ อันนั้นเรดากอนครับมา ว่ายเหงาๆในอ่างเมดากะ ไม่มีที่ไว้นะครับ โอ้ฝากไว้กับตัวอื่นก่อน โอเคครับ แล้วก็เนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตวิธีการเพาะให้เพื่อนๆพี่ๆดูอันนี้หน่อยนะครับ แล้วผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีว่าผมเลี้ยงเมดากะด้วยใช่ไหมครับ คือมันจะมีอ่างที่ ขุนรวมเมดากะอยู่ คือบางทีผมก็จะไปเพาะปลาหางนกยูงในอ่างเมดากะนะครับ เนื่องจากมันคนละอย่างกันนะครับ มันก็จะไม่มาจิ้มกันมั่วซั่วอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เลี้ยงเมดากะด้วยเพาะหางนกยูงด้วยนะครับ เราก็เอาปลาหางนกยูงไปเพาะในอ่างเมดากะได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีประหยัดพื้นที่นะครับ ผมก็มีทำอยู่นะครับบ่อนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมสรุปเนื้อหาให้ว่า เรานะครับ เพาะ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ตัวยาวนะครับ ที่เป็นวัยรุ่นนะครับ ใช้ผู้1เมีย3ได้นะครับ สำหรับตัวที่ต้องการ เพิ่มจำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ตัวเมียสายอื่นเข้าไปเพื่อปั๊มด้วยนะครับ เป็นการพัฒนาสายนะครับ ในขณะที่เราก็ปั๊ม สายเดิมของมันนะครับ อย่างที่ผมทำก็เป็นบูดากอนนะครับ แล้วก็ใช้เมียบูดากอน2นะครับ แล้วก็เมียอีกสายหนึ่งอีก1นะครับ ก็จะเป็น3ตัวพอดีนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ พื้นที่เพาะนะครับ ก็ใส่พืชน้ำใส่รากเอาตัวพลูด่างไปลอยด้วย ก็เพื่อ ทำให้ระบบนิเวศมันดีนะครับ ก็จะกำจัดของเสียออกไปเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับผม โอเคครับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือไม่มีก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ มาทักทายกันได้เสมอครับผมก็ EP ถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิด EP ถัดไปอยากให้ทำเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hear the night storm, yeah.